สวัสดีเพื่อนๆผู้รักการปลูกบอนสีทุกท่านนะคะ
วันนี้เราจะพามาชมบอนสีสวยๆค่ะที่ฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยอวดบอนสีบ่อยมากเลยนะคะ ช่วงนี้เพราะว่า หน้าร้อนเนี่ยบอนสีเราก็พากัน เติบโตนะคะ แล้วก็ แตกหน่อออกใบมานะคะ อย่าง งดงามเลยค่ะ เนื่องจากหน้าหนาวนะคะ เขาจะพักหัวหรือว่าทิ้งใบไปค่ะ ช่วงหน้าร้อนนี้นะคะ เราก็เลยนำบอนสีมาอวดให้เพื่อนๆชมบ่อยๆค่ะ เราก็ต้องหมั่นบำรุงเขานะคะ ให้เติบโตเต็มที่นะคะ เขาจะได้แตกหน่อแตกกอมีลูกเยอะๆค่ะ เตรียมตัวแยกหน่อ แยกลูกเขาในช่วงหน้าฝนค่ะ บอนสีที่เรานำมาให้ดูในวันนี้นะคะ ก็กำลังเป็นพุ่มสวยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศิลาเพชรนะคะธาตุบางแก้ว มหายมยักษ์ ท้าวหิรัญพนาสูรนะคะ ลูกไม้ต่างๆนะคะ นางสุชาดา นางวิชุดานะคะ มีแต่ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นางกากับนาสูรนะคะ ทั้งบอนสีในตู้และนอกตู้นะคะ ของเราเนี่ยบำรุงด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มูลไส้เดือนหมักสูตรลับเฉพาะของฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ และสูตรการบำรุงต่างๆ ที่เราเคยได้ทำคลิปลงไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ สูตร เอ็ม อ่า เครื่องดื่มชูกำลังกับผงชูรสนะคะ หรือว่าสูตรโปรตีนนมสดนะคะ โปรตีนไข่ค่ะ ฮอร์โมนต่างๆ เนี่ยที่เราทำลงไปนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ตามได้เลยค่ะ เพราะว่า เราทดลองใช้จริงทุกสูตรนะคะ และพิสูจน์แล้วว่ามันดีกับบอนสีมากๆนะคะ นี่ค่ะ ทศกัณฐ์นะคะ แล้วเมื่อเมื่อที่ผ่านไปเมื่อกี้นะคะ คือท้าวสัตลุงค่ะ มีแต่ต้นสวยๆนะคะ ต้นที่เขาทิ้งพักหัวทิ้งใบไปช่วงหน้าหนาวเนี่ย พอเข้าหน้าร้อนเขาก็พากันออกใบใหม่ออกมานะคะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะ ติดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เป่งไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับบอนสี เทคนิคเคล็ดลับและบอนสีสวยๆค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย